สวัสดีจ้ามื้อนี้มาพบพ้อกับไก่อีกแล้วแล้วจ้ะพี่น้องมื้อนี้ไก่พามากินส้มตำจ้ะพี่น้องส้มตำส้มตำคือเก่า <laughs> คือเก่าโอ้ยแซ่บ อยากพี่น้องเอ้ย กินอะไรก็ บ่แซ่บซ้ำส้มตำพี่น้องคนมักคือว่า โอ้จวดๆแล้วจะน้ำส้มตำ อืม ว่า แซ่บจ้ะ เสียงสดน้ำไหม มามาจ้ะมีขนมจีนหน่อยนึงมื้อนี้บ่บ่เน้นขนมจีนพี่น้อง ใส่หมูยอใส่กุ้ง นี่ปูอัดพร้อม ไก่อบอบปูอัด แคบหมูเอาหมดแล้วลืมเอาถุงใหม่มาพี่น้อง กินซ้ำนี่ล่ะ <laughs> อ้าวแมงวันตัวนี้ มาอีกแล้ว มากวนอีกแล้ว ไก่อบใส่ไมโครเวฟพี่น้องปูอัด นี่ มีหมากกระเจี๊ยบพร้อมผัก ใกล้ไปร้านเอเชียมาล่ะพี่น้อง มามาจ้าโอ้สดน้ำจวดๆแล้วแซ่บขนาดพี่น้อง ใส่ต้นหอมพร้อมด้วยเนี่ย สดอีกก่อน ขอใช้มือนะคะ <laughs> พี่อ่ะ มะลีอยู่เพีย ทั้งกุ้งทั้งหยังอ่ะ อืม กุ้งก่อน ตำ ส้มตำใส่ หมูยอใส่กุ้ง มื้อนี้เน้น ส้มตำเลยพี่น้องเลย หมูยอหนัง เดี๋ยว มีหอดปลาทอดกรอบ ปลาน้อย ขนมเส้น กินขนมเส้นนำก่อน อ้าว มาบินเข้าปากคนซะละแมงวัน อืมมาจ้ะ มาแซ่บๆนำกัน ศูนย์ได้บัดนี้สิกินแมงวันซะเนาะ อืม ปลาแห้ง แคบหมู ปลาแห้งมาจากเมืองไทยเหมือนเด้อ อู้ตำบักหุ่ง ยั่ว ยั่วน้ำลาย <laughs> กระปุ่ง ขาดบ่ได้แม่นกระดาษ ขนมเส้นนั่นไก่บ่ได้ลวกเพิ่มอีกพี่น้องเพราะว่าเหลือ เหลือแต่หมู่บ้านนี่ ย่านกินบ่หมดนะ กระเจี๊ยบ อืม อืม จ้ะ กุ้ง หมูยอ ปูอัดเนี่ยเอามาไว้แก้เผ็ด <laughs> อืม แซ่บ อ๋อบ่แม่นเผ็ดแล้ว <laughs> คนมักกินเผ็ดพี่น้อง บ่เผ็ดก็บ่แซ่บ ปลาแห้ง อืมปูอัด ปลาแห้งไอ้พวกปลาแห้งพวกปลาหมึกแห้งอิหยังไก่ซื้อมาแต่เมืองไทยปีที่แล้ว อืม <laughs> กุ้ง แมงมันตัวนี้แหม เอาแนวติดก็บ่ติดเด้อพี่น้องเอาแนวติด หลอดไฟไว้เพิ่นมักไปตอมหลอดไฟ อืม หมูยอเอ็น <coughs> ตำใส่บกหุ่งแซ่บ เอา หลุด น้องวัน เอ้มักมากวนคนย้ำกินข้าว ย้ำบ่กินข้าวจักไปใส่ แล้วได้กินปลาร้า <laughs> แมงวันฝรั่งบ่เคยเห็นปลาร้า โอ้คุณ ม้วนลงไป เรื่องกิน <laughs> เรื่องใหญ่ <laughs> เรื่องกินเรื่องกินก็ยืนหนึ่งในปัตตภีกันนะพี่น้อง แกเป็นคนมักกิน ไปเมืองไทยนี่ไปหากินอย่างเดียว อยู่นี่ยังหากินยาก หากินยากก็หากินคือเก่าสั่งเอา <laughs> แนวใดบ่มีก็สั่ง สั่งจากเพจ จากเพจแน่จากประเทศเพื่อนบ้านแน่ คนไทยเฮาเนาะพี่น้อง ไปอยู่ไสกับ บ่ลืมอาหารบ้านๆเฮากินมาแต่น้อย โอ้เผ็ดแล้วบัดนี้ กระเจี๊ยบสดได้ดี โอ้ <laughs> อยากเป็นดาราออกกล้อง ทั้งกินทั้งหายแล้วบัดนี้ นี่ลูก
Jeg skal følge opp det.
ปูอัด แซ่บ ทั้งเผ็ดทั้งแซ่บ <laughs> พริกแห้งตำพริกแห้งพี่น้อง พริกสดหายากแล้วเนี่ย หายากก็กินคือเก่าไก่มันได้ก็ไป อืม หมู่ตะออดกลับอเมริกาเนาะ เหงา <laughs> ปกติ เอ่อ ตื่นมาก็ได้ฮ้องใส่กันเด้อพี่น้อง มื้อสิกลับก็เฮ็ดอาหารเลี้ยง ปลาซิว เพิ่นก็ขยัน เฮ็ดเนาะมึงเนี่ย ตัวน้อยๆไหม ชอบสิได้เทื่อละตัวเนาะพี่น้องเนาะเอาขี้เอาหยังออกไหมเอาไส้ออก แม่นเพิ่นขายแพง ก็บ่เป็นตาเสียดายเงินเด้ ปลาตัวน้อยๆ แต่ว่ามันเป็นตาเฮ็ดยากไหม บ่คือตัวใหญ่เฮาเด้ มีดปาดจ้วดปาดจ้วดแล้ว บ่เอามาใส่นี่เพราะว่า ถึงน้ำตำมันบักหุ่งแล้วมันบ่กรอบ โอ้ แซ่บ ใจมากมาก แพง นกบ้านนี่ปลูกบ่ได้ อืม เนื้อสัตว์ออกพี่น้องมาเนี่ย เผ็ด ไก่ก็สิได้พอส่ำนี้ล่ะ นี่ไก่ก็สิกินต่อเป็นกับแกล้ม ลูกไก่กินแล้ว ขึ้นไป <coughs> วาดรูปเทิงห้องแล้ว จะได้แล่นไปหาน้ำ น้ำชา <laughs> คลิปนี้ไก่ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ไก่ในเด้อจ้ะบ๊ายบายจ้ะ ขอบคุณหลายๆค่ะเผ็ด <laughs> หูอื้อ